โอ้ยนอนอนอบางหนึ่งไทยบ่ทันแม่ตอนมันกระโดดอยากไปน้ำนี่
จ้าตอนกระโดดนะตัวน้อยๆน่ะนะอยากไปน้ำยังวะ
<laughs>
แต่แต่เศร้าๆกูจะว่าโอ้ยผู้ใจบุญไผเด้สิมาเอาไปปล่อยวะ
เอาเหมาไปสามถังแล้วมื้อนี้
จ้าสาธุ
ไปหนึ่งสองสามเอาสี่ห้าถุงผู้ตัวนี้
จ้า คูณหนึ่งจุดสามจ้าแบ่งให้ แล้วก็บวกร้อยห้าสิบ สิบห้าห้าร้อยสี่สิบจ้า จ้า พี่ใส่กระป๋องไปไหม คนลุกไม่คนลุกหรอก เอาเลยจ้าเจ๊ใส่
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยกบก่อนนะจ๊ะ โอ้ย มีกี่ตัวคะ อ่าปล่อยแล้วนะจ๊ะวิ่งไปเลย
เรียนรู้วิธีปล่อยปลาและสัตว์น้ำให้ถูกต้องกันเถอะค่ะ ก่อนที่จะทำบาปโดยไม่รู้ตัว กบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำชอบอยู่ในที่ชื้นแฉะ ดังนั้นไม่ควรปล่อยลงแม่น้ำ ควรหาที่นาหรือคลองที่เป็นธรรมชาติที่มีกอหญ้าหรือที่ไม่มีน้ำจะดีกว่าค่ะ เพราะกบจะใช้เป็นที่อยู่อาศัยและยังเป็นที่อยู่ของแมลงซึ่งเป็นอาหารของกบอีกด้วยค่ะ การปล่อยกบปล่อยปลาต้องปล่อยให้ถูกต้องนะคะ ไม่งั้นอาจจะเป็นบาปได้ค่ะ แม่น้ำแห่งนี้นะคะเราสามารถปล่อยปลาได้นะคะ แต่สำหรับกบเองนะคะ จะเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่ตายจากการโดนปล่อยมากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ากบไม่ใช่สัตว์น้ำนะคะ ห้ามนำไปปล่อยลงแม่น้ำเด็ดขาด หากขึ้นฝั่งไม่ทันอาจตายอย่างเดียว วิธีที่สุดในการปล่อยกบ นั่นก็คือปล่อยในบริเวณที่ชื้นค่ะ
ปลาดุกและปลาช่อนเป็นปลายอดฮิตที่หลายคนชอบนำมาปล่อยเพราะหาได้ง่ายตามท้องตลาดนั่นเอง ปลาชนิดนี้จะต้องปล่อยในบริเวณที่เป็นบ่อปิด ถ้าปล่อยลงแม่น้ำตามธรรมชาติ อาจไปกินสัตว์น้ำชนิดอื่นๆ จนกระทบระบบนิเวศได้ เพราะปลาดุกเป็นปลาที่กินไม่เลือก น้ำต้องนิ่ง มีกอหญ้าอยู่ริมตลิ่ง ปลาช่อนก็ปล่อยตามหนองริมบึง ตรงที่น้ำนิ่งไม่แรงมาก มีกอหญ้าริมตลิ่ง คล้ายกับปลาดุกเลยค่ะ ปลาไหล ห้ามปล่อยปลาไหลลงน้ำลึกเด็ดขาดนะคะ เพราะจะทำให้พวกเขามีโอกาสรอดน้อยมาก เพราะกลับเข้าหาน้ำตื้นไม่ทัน ก็สามารถตายได้ทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นควรจะปล่อยปลาไหลในแหล่งน้ำตื้นที่มีพืชขึ้นรก
และมีป่าหญ้ารอยน้ำ รับรองรอดแน่นอนค่ะ การปล่อยปลาสวายและปลาตะเพียน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวที่นิยมนำมาปล่อยนะคะ สถานที่ที่เหมาะสำหรับจะปล่อยเช่นเดียวกันกับปลาสวายนั่นก็คือ ในที่น้ำเชี่ยว กระแสน้ำไหลแรง อย่างแม่น้ำลำคลองจะดีที่สุดค่ะ การปล่อยเต่านะคะ เต่าเป็นสัตว์ยอดฮิตที่ทุกคนชอบปล่อย เห็นเมื่อไหร่ก็จะเอาไปปล่อยลงน้ำทันที แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ หลังจากนี้ห้ามทำแบบนี้นะคะ เพราะไม่ใช่ว่าเต่าทุกชนิดจะว่ายน้ำได้ต้องสังเกตลักษณะให้ดีค่ะ เต่าบกห้ามปล่อยลงน้ำเพราะว่าว่ายน้ำไม่ได้ สังเกตที่เท้าจะมีลักษณะกลม ไม่มีผังผืด เล็บหนา ขามีเกล็ดแข็ง การทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลา และสัตว์น้ำต่างๆ อยู่คู่กับเราชาวพุทธไทยที่เป็นเมืองพุทธมาอย่างยาวนาน เพราะเป็นการทำบุญที่แสนง่ายได้บุญมาก แถมยังปลดปล่อยสัตว์ที่น่าสงสาร กลับคืนสู่ธรรมชาติอีกด้วยค่ะ และเราก็ต้องเข้าใจการปล่อยด้วยนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นเราอาจจะทำบาปโดยไม่รู้ตัวค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆ ที่ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาและสัตว์น้ำต่างๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ